สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงเด้อ เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า พาสองแสบมาตัดผมพี่น้อง เตรียมตัวไปโรงเรียนมื้ออื่นค่ะ แปลว่าพรุ่งนี้ค่ะ ช่างตัดผมกำลังเฮ็ดกับข้าวว่าซั่น ไผตัดให้ก็บ่คือช่างผู้นี้พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยมัก น้องเท็นไปไสแหละ โอ้ เท็นคิวแรกนะ แกไม่สระผมบ่ สบายดีไหม
สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนเด้อ
มื้อนี้หนูมาหยัง
มาตัดผม
บ่ต้องแย่งกัน เดี๋ยวย่าตัด มางวดนี้บ่มีบักยมกินพี่น้องเอ้ย
เออ นอนเล่นตรงนั้น
นอนถ่า น้องเท็นคิวแรก แก้มคิวสอง ร้านเก่าร้านเดิมพี่น้องจ๋า
มันจะเป็นลมแล้วมันร้อน
ช่างสิเป็นลมแล้ว ร้านประจำหมู่บ้าน หนาไปโดนยังมาพี่เทน เทน หนาจะไปโดนยังมา
ตะขอ
ตะขอหยัง เบ็ดบาดแก้มพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิไปโรงเรียนแล้วบัดนี้มาเสียความหล่อ เล่นเบ็ด เบ็ดบาดแก้ม มันจะไปผ่าออก เจ็บบ่ล่ะ เจ็บไหม หึ ไหนอะ เจ็บ <laughs> ดูหมาเห่าใคร พวกหนูมาไม่เห่านะ วิ่งใส่เฉยๆ ช่างประจำหมู่บ้าน กระสอบอะไรยายน้อยๆ น่ะ กระสอบข้าวบ่
กระสอบนั้น ไอ้รวงข้าว
หึ
ไอ้นั่นนะ เอามาโรยดินนะ
อ๋อ ถ้าแต่กระสอบข้าว
โรยดิน
อื่นก็ไปโรงเรียนแล้ว มื้อนี้ต้องเตรียมตัวให้พร้อม ผู้ใดบ่ได้มาตัดแล้วบ่ยาย
ตัดเลย
อ๋อ ผู้ใดสองแสบเหมือนกันนะ <laughs> นี่ก็สองแสบ ต้องมาแต่หัววันหน่อย ไม่งั้นยุงมันเยอะเนาะยายเนาะ หมู่เจริญนะ
ยุงเยอะ มันจิกยาขนาด
เป็นอะไรลูก สร้างประจำหมู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หัวละ 30 เด็กน้อย ผู้ใหญ่ 60 โอ้ย มักยมหากะเป็นพี่น้องเอ้ยนี่ หากะเป็น มักยมน้อยนี่กินก่อนนะ
ยุงเยอะแยะ
งัวสร้างตัดผมฮะ หวานตา นั่งกันดีได้ เดี๋ยวตาออกนะ
แม่จะสระผมยังไงอะ
หืม ก้มหัวลงเดี๋ยวแม่ซำให้ ไม่ต้องห่วง
ก็ไม่ได้
ให้แม่ทำให้
เบ็ดอะไรดู
แล้วข้างหนึ่งพี่น้องเอ้ย น้องงามบ่ได้มาอยู่บ้าน เตรียมตัวพร้อมพรุ่งนี้ไปโรงเรียนใช่ไหมครับ
ไม่
หืม
ไปทำอะไร
ไปจัดโต๊ะแล้วพรุ่งนี้น่ะ ครูบอกว่าใส่ชุดธรรมดาไป ใส่ทำชุดธรรมดาไปก่อน จัดโต๊ะจัดตั่ง แต่จะได้รู้ว่าหนูนั่งตรงไหนไง ไปโรงเรียนพะหนามาเป็นแผลอีกบาดนี้ โอ้ ดีที่ว่าผมมันไม่ค่อยหนาน้องเพ็ญเนาะ แก้มมาผมหนา
กัดยา
จ้า
เลือดกราบ ว่าวิกราบ
ตัดผมไปคือเป็นตาสั่งแต่ว่าคนนี่ไหม หายกักกาก เก็บแหงไปหาอนามัยพี่น้องเอ้ย
มัดเบิ่ม
อืม
แต่ทีนี้ไปแค่ โอเค เรียนวันไหน
พรุ่งนี้ค่ะ
อยากอุ้มอยากอุ้ม
อย่าก้มลูกอย่าก้ม เงยหน้าขึ้น ตามยายบอก
นี่ไง อูอย่าเธอลม ลมนี่
ทมหน้าลมก็ได้
อานุโมตนามเคลีย
บิเนี่ยเนาะ
นี่เนี่ยมุนตรอยมุนตรอย ไงเป็นไว้สลับ มันออกง่ายสิ
หลบยายด้วยค่ะลูก
ตกลางมาเลย แต่มันก็ไม่มีทะเลแล้ว
แบงค์อะไรในมืออ่ะ
50
โหเก่งเถอะวะ แก้มเก่งจังเลยรู้จักแบงค์50แล้ว
เขาจะเรียนป.1แล้ว
จ้ะ แล้วขึ้นป.1แล้วโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ
มีป.1เหมือนกันบ่นี่
จ้ะป.1ทั้งสองเลย
ผมหนูมันยาวเชียว
ผมหนูมันหนาไง ผมเทนบาง
ทุ่มเอ้ยเวียก็เล่นไปเจ
จ้า ตอนมาในน้องมีแต่ร้องเนาะ ไอ้เกมมันดับหนึ่งเลย
เจ็บผมพี่เทนด้วย เทนเจ็บไหม
จะเจ็บไม่เจ็บหรอเจ็บได้ไงยายกำลังไถอยู่ ตรงหูอ่ะ
ไม่พาเดี๋ยวก็สายหลุดแหละ
ไม่หลุดได้ไงสายตั้งยาวเนาะ
50เห็นไหม
อืม
มีแบงค์50อยู่นี่
โตด้วยพี่แก้มบัดนี้พี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูมาตัดผมค่ะ
หนูมาตัดผมครับ เทนจับมือพาเลย
หนามอมแมม แขวบองพี่น้องเอ้ย ผมแก้มหนา ฝรั่งขี้นก ตัดผมตะกี้เนี่ยพี่น้องโอ้ยหายจนว่าตาบวมเบิดตอนยังไงหน่อยนะ ช่างจนบอกว่าโอ้ไม่อยากตัดแล้ว ร้องเกิน
มันจะมาแล้วมันไม่มาน่ะ
มืดตื้อๆอ่ะ
เออ โอ้ยอมเลย โอ้นึกว่าแต่มายัง มันอ้อมไปเนาะ
น้ำท่วมเนาะ นั่นแหละอ้อมแล้วก็หนีหมด
หนีหมด
ไม่มาหาเราหรอกนะฝนน่ะ พี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วแล้วหัวที่สอง ผมหนาแกม
โอ้ดำ
จ้ะ
ยากันยุงไหม
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
อันจะเพาะ เนาะ
ต้มกินอร่อยเห็ดเผาะ
ไอ้จรัสเขาเอามาให้
แก้มหลับบ่
หลับตายให้
อ๋อหลับให้ผมเข้าตา
ให้มันเข้าตาไป
สองหัวกับแป๊บเดียวเสร็จแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
เงยขึ้น
เงยขึ้นนิดนึงครับ
ไม่ต้องเลย ไอ้จำเปิดตาได้แล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยตัดผมรูปหล่อแล้วขออำลาพระจากพี่น้องเพียงสวีเด้อมักพี่ได้ก็ไลค์กดแชร์ อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีทำดีๆบ๊ายบายสวัสดีครับก่อน ครับไปเลยพี่น้อง